เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกล่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
สวัสดีครับพี่ครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณรองพัฒน์ก็เดี๋ยวสวัสดีกับท่านช่องท่านดรกรสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรกรสวัสดีนะครับ
ครับครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานของท่านดรกรรวมทั้งกระทั่งท่านดรกรด้วยนะครับได้มาติดตามศึกษาผลการติดตามการใช้ RD2551 นะครับที่ไร่ท่านรองนะครับ
ครับ
ก็ทุกๆครั้งที่มาก็ได้มีการพูดคุยถึงความเปลี่ยนแปลง ของต้นไม้เป็นในทิศทางไหนวิธีการทำงานเป็นยังไงวันนี้ก็อยากให้ท่านรองนะได้ลองพูดว่า วิธีการดูแลเป็นยังไงบ้างแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ขออนุญาตเท้าความเก่านะครับว่าความเป็นมาว่าจริงๆสวนเนี้ยเป็นสวนยางพาราเก่าครับนะ ผมก็พอดียางพาราราคาถูก
ครับ
ก็มีไอเดียว่าอยากจะปลูกพืชชนิดหนึ่งซึ่ง มาทดแทนยางพารา ผมก็น่าจะไป search ไปเจอท่านดรกรกับอาจารย์นุสองท่าน บอกว่าผมมีที่เนี่ยอาจารย์ปลูกได้ไหม อาจารย์บอกว่าพอดี อาจารย์นุก็บ้านอยู่อุตรดิตถ์นะครับดรกรก็ อยู่แถวอุตรดิตถ์
ครับ
ท่านบอกว่าจะขึ้นมาผมก็เชิญท่านมาเที่ยวที่สวนหน่อยท่านมาดูโอ้พี่ปลูกได้
ครับ
พรุ่งนี้ผมก็ตัดต้นยางพาราเลย <laughs> ตัดปุ๊บแล้วท่านก็ถามความแนะนำท่านว่าควรจะทำท่านบอกว่าก็มี2อย่างคือเป็นลักษณะซาลาเปาคว่ำก็เหมือนด้านหลังเรานะครับซาลาเปาคว่ำ กับทำเป็นลูกระนาดอย่างนี้ท่านบอกว่าท่านลองสะดวกทางไหนก็ทำอย่างนั้นก่อนนะครับ
ครับ
ผมก็ลองทดลองซาลาเปาคว่ำนะครับโดยทำง่ายๆก็คือผมไถเป็นผมปลูกข้าวโพดเลยครับ ไถยาวไปเลยครับ
ครับ
ถ้าน่าจะถูก2ครั้งหรือ3ครั้งผมต้องการดินเยอะครับผมก็ดันถอยหลังครับเอาดินกองที่2มากองที่1เอากองที่3มากองที่2มันก็ได้เหมือนซาลาเปาเหมือนท่านมองอย่างข้างหลังของผมนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ผมก็บอกว่าอาจารย์พร้อมไหมครับผมอยากจะ สั่งกล้าพันธุ์ท่านก็สั่งมาจาก ระยองโทษ สั่งมาจากระยองบอกอาจารย์มาติดผมหน่อยท่านก็มาแนะนำสอนผมปลูกนะครับเนี่ยครับ
อืม
2-3 ต้น ผมก็ได้ไอเดียจากท่านแล้วก็มาปรับเล็กน้อยนะครับ ก็มาปลูกท่านก็บอกว่าผมก็ถามว่าต้องดูแลบ้างท่านก็บอกว่า พี่ควรจะฉีด RD2551 ควบคู่ไปด้วยนะเพราะว่าเขาปลูกต้นเล็กอยู่นะครับเขาระบบรากเขาไม่แข็งแรงผมก็เลยซื้อของท่านนะครับตอนนั้นซื้อ1กล่องเลยครับผมซื้อ12ขวดนะครับ
ครับ
ซื้อโหลนะฮะ
ครับ
นะแล้วผมก็ใช้มานะครับและท่านก็ติดตามผมมาตลอดครับตอนนี้ก็ได้4 ปีกว่าแล้วครับนะตั้งแต่ ผมปลูกไม่มีอะไรเลยนะครับจนกระทั่งติดลูก จนกระทั่งได้ชิมนะครับปีที่แล้วนี่ผมก็ได้ชิมไป15ลูกนะครับ15ลูก ก็ เม็ดเล็กเนื้อแห้งละเอียด แล้วมีความหวานแล้วมีความมัน คราวนี้ผมก็ให้แม่บ้านผมมาชิม แม่บ้านผมบอกโอ้โหอร่อยมากเลยก็บอกว่า แกก็สั่งผมรื้ออีกตรงนั้นที่ข้างบนนะครับรื้ออีกประมาณ เกือบ8 ไร่นะครับบอกว่าตัวเอง ลงทุเรียนให้หมดเถอะนะครับผมก็ต้องปลูกต่อนะครับก็จะขอบคุณท่านดร.ว่า หลังจากผมปลูกชุดแรกไปแล้วผมค่อนข้างจะมีประสบการณ์นิดนึงพร้อมกับทีมงานท่านดร.ผมก็มาปลูกชุดที่2ชุดที่2ได้2 ปีกว่าแล้ว
ครับ
นะครับชุดแรกนี่ตอนนี้ได้4 ปีกว่าแล้วปลูกวันที่16 กุมภาพันธ์ 2561ปลูก2 วันฮะ16 กับ 17ผมปลูกใช้เวลาปลูก2 วัน
ครับ
นะครับโดยผมก็จากคำแนะนำท่านท่านก็บอกว่าเวลาปลูกพี่เตรียมดินหน่อยแล้วก็อย่าปลูกลึกครับผมก็เอาตามคำแนะนำของท่านนะครับไม่ปลูกลึก แล้ว พี่ซื้อมาปุ๊บหลังจากมาพักให้เขาตั้งตัวนิดนึงนะครับ แล้วพี่ก็มาปลูกการปลูกพี่ก็บอก ดร.บอกว่ากี่ถุงข้างล่างก่อนนะครับพี่ดูรากเขาหน่อยข้างบนนี้ไม่ต้องกรีดนะฮะแล้วถ้ามันขดพี่ต้องตัดนะครับผมก็ตามคำแนะนำของท่านนะครับปลูกพอวางถมเรียบร้อยก็กรีดข้างบนแล้วก็ดึงถุงออกนะครับดินจะไม่แตก
ครับ ครับ
นะครับ แล้วท่านก็บอกว่า น้ำพี่อย่าขาดก็ผมโชคดีผมมีน้ำเพราะว่าตัวข้างด้านโน้นเป็นลำห้วยไอ้ตรงนี้เป็นสระผมกว้างประมาณสัก6
อืม
ไร่นะครับ
ครับ
ผมก็ขุดอีกประมาณลึกคอไมโครนึง ก็เรื่องน้ำผมไม่มีปัญหานะฉะนั้นผมก็ให้นี่วันนี้ตอนนี้ก็ให้อยู่นะครับน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็โดยควบคู่กับผมก็ใช้ RD นะผมไม่ใช้ตัวอื่น
ครับ
นะครับ ท่านก็ถามผมว่าบางท่านก็ถามว่าดีผมไม่รู้แต่ผมว่าผมใช้แล้วคุณก็มาดูสภาพสวนของผมเนี่ย เดี๋ยวถ้าต้นใหญ่ๆเดี๋ยวจะไปดูได้เลยฮะบิดเป็นเกลียวเลยนะครับ ด้วยความเบ่งนะฮะเบ่งตอนนี้เบ่งแทบจะเป็นต้นจะเป็นเกลียวเลยฮะ
อืม ครับ
วันก่อนเพื่อนมาจากแม่ลัวนะครับพักพวกกัน
ครับ
เขามาดูว่าผมใช้ปุ๋ยอะไรผมบอกว่าช่วง3 เดือนหลังผมตรงนี้ผมต้นใหญ่ผมไม่ได้ใส่เลยเพราะว่า ผมทำใบมาแล้วและเขาเตรียมจะออกดอกแล้ว
ครับ
ผมก็ไม่กล้าใส่นะครับจะใส่ก็กลัวร่วงนะครับมือใหม่นะครับหัดขับนะครับ ก็อ่านบ้างศึกษาบ้างถามบ้างทีมงานบ้างนะครับ
ครับ
ก็ดูแลประมาณนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานของดร.กรว่าทุกเดือนจะมาเยี่ยมผมครับนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่5หรือ6นะ
ครั้งที่6แล้วครับ
ครั้งที่6นะครับ
ครับ
ก็ ท่านก็ดูสภาพใบก็ประมาณเนี้ยนะนี่ผมปลูก2 ปีกว่าครับผมก็คุยได้เพราะว่า
ครับ
นะ2 ปีกว่าก็ ระดับกลางๆนี่แหละนะถามว่าเนียบ 100% ผมว่าไม่ใช่แต่ว่าผมพอใจผมนะครับ และหลายๆฝ่ายก็มาเดินดูของผมก็ท่านก็ดูนะก็ว่า2 ปีกว่าก็4 เมตรกว่า4 เมตรกว่าผมก็ happy ละนะ ขอบคุณมากแล้วคิดว่า ปีหน้าหรืออีกไม่การสักปีปีกว่าก็จะเริ่มอาจจะ ออกดอกออกผลแล้วนะฮะเพราะมั่นใจผมขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็
คือช่วงนี้เนี่ยการดูแลของเขาเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนครับดูแลเรื่องใบเรื่องต้นอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ ครับ
เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะดูแลเรื่องดอกตอนนี้ก็คือเน้นไปที่ใบกับที่ต้น
ยัง ครับ
นะครับ
บำรุงต้นบำรุงใบครับ
ครับ และการตัดแต่งกิ่งของต้นท่านดร.กรก็ได้แนะนำ
ครับ
ท่านรองไปนะว่าต้องทำยังไงถูกไหมครับครับ
ครับ ครับ คือถ้ามันซ้อนก็ท่านก็บอกออกบ้างแต่ว่า
ครับ
ก็ยังไม่ต้องออกเยอะท่านบอกว่าเอากิ่งที่ดูลักษณะที่ไม่มีอนาคตอะนะ
ครับครับ
เล็กๆเนี่ยยังไงคุณก็ไม่โตท่านบอกนะแต่ถ้าทรงเขาดีก็เอาไว้ก่อนนะเขาบอกว่าถ้าวันข้างหน้าถ้ามันซ้อนกันจริงเราออกทีหลังก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ท่านบอกว่าเพราะว่า ถ้าเรามีใบเยอะมันก็เหมือนคลังผลิตอาหาร
ใช่ครับ
คลังผลิตอาหารโดยที่ถ้ามีใบเขาเยอะกิ่งเขาเยอะปุ๊บเขาก็ต้องพยายามสร้างลำต้นให้ใหญ่เพื่อ ประคับประคองหรือให้ต้นเขาดำรงอยู่ได้
ครับ
ฉะนั้นต้นเขาจะโต เร็วนะท่านดูนะนี่มัน
ครับ
โอ้4 เมตรกว่าจะเข้า5 เมตรอะผม happy มาก
อันนี้น่าจะเกือบ5แล้วล่ะครับ
นะครับ
แล้ววิธีเทคนิคการดูแลสวนของท่านรองเนี่ยคือใช้วิธีการเนี่ยเทคนิคแบบไหน
ผม
นอกจากใช้ RD ในการเป็นตัวหลักแล้วเนี่ยฮะ
น้ำผมไม่ขาดฮะ น้ำนี่ผมจะไม่ขาดแล้วผมจะให้น้ำค่อนข้างจะตรงเวลา
ครับ
ถ้าภาคเช้าก็ให้ภาคเช้า
ครับ
ประเภทกินภาคบ่ายผมก็กินภาคบ่ายฮะก็เหมือนคนตอนเช้าเคยกินกาแฟอย่างเงี้ยแล้วจะกินข้าวเหนียวคงกินไม่ค่อยได้หรือว่าไม่อิ่มผมคิดอาจจะผิดก็ได้นะแต่ว่าผมก็มีความคิดผมอย่างนี้
อืม ครับ
ว่าถ้าชุดนี้ผมให้ตอนเช้าผมก็จะให้ตอนเช้า
ครับ
ชุดนี้ให้ตอนบ่ายผมก็จะให้ตอนบ่ายเพราะว่า ผมจะให้เขาจำนิสัยเขา จำนิสัยว่าต้องประมาณนี้ นะ
อืม
ไม่ใช่ต้นหนึ่งให้บ่ายต้นหนึ่งให้เช้าผมไม่มีไอเดียอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าสามารถ ควบคุมได้อย่างผมเนี่ยผมก็มันก็มีส่วนจริงอะนะผมอาจจะคิดนอกกรอบนะจริงเท็จยังไม่รู้แต่ว่าผมจะให้เป็นเวลา
ครับ
ผมเอาตัวผมเทียบว่าเอ๊ะผมไปชอบกินข้าวตอนเช้าแต่แม่บ้านผมจะกินกาแฟเอาข้าวแกก็ไม่กินอย่างเงี้ย
ครับ
นะก็คงจะเป็นนิสัยอย่างนี้แล้วผมก็ต้นไม้มันก็คงจะมีความจำความคิดนะฮะ
ครับ
นะครับ
เทคนิคแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันบางคนบางท่านผมไปสัมภาษณ์เขาก็มีการเปิดเพลงให้ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คืออะไรก็แล้วแต่ครับทำแล้วเรามีความสุขต้นไม้เห็นสภาพแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคส่วนตัว
ไม่เหมือนกัน อ๋อ ใช่ ครับ
นอกจากจะมีเครื่องมือดีๆอย่าง RD2551 แล้วเนี่ยมันก็ต้องการมีการใส่ใจจากเจ้าของสวนอย่างท่านรองหรือว่าคนดูแลสวนแบบนี้นะครับเป็นถึงจะได้ผล ที่ออกมาได้ดี
ครับก็ผมก็บอกว่า
ครับ
บางท่านก็แนะนำปุ๋ยผมบอกว่า ไม่ต้องโฆษณาผมทั้งปุ๋ยทั้งยาผมบอกว่าถ้ามาใช้แล้วต้นไม้ผมตอบสนองนะผมจะเชื่อ ท่านไม่โฆษณาผมก็ไม่เชื่อแต่ว่าถ้าผมใช้แล้วต้นไม้ตอบสนองให้ผมดีเนี่ยเอาต้นไม้ฟ้องดีกว่า
ครับ
นะผมก็ ผมก็ใช้ผมก็ happy แบบนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยผมอยู่แพร่นะฮะอยู่แถวแถวแพร่เมืองผีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ อยู่บ้านห้วยม้าหมู่ มันติดกับมันเป็นหมู่11นะครับแต่ติดกับหมู่13นะครับ
ครับ
ก็มาเยี่ยมได้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมด้วยความยินดีนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมรับรองผมน้ำไม่เต็มแก้วแน่นอนนะฮะเพราะผมยังต้องศึกษากับท่านอีกเยอะทั้งปุ๋ยทั้งยาแล้วก็ศึกษาทีมงานของดร.กรอีกเยอะนะครับท่านก็บอกว่ามีไอเดียใหม่ๆก็มาแนะนำผมหน่อยเพราะว่าผมก็อยากจะเป็นสวนหนึ่งที่ทดลองให้เกษตรกรเขาดูว่าผมปลูกอย่างเงี้ยผมก็ปลูกพื้นๆเนี่ยผมไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าทีมงานของดร.กรเนี่ยจะมาพ่นให้ผมทุกเดือนแต่ครึ่งเดือนผมก็พ่นผมครั้งหนึ่งก็ตีเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ15วันก็พ่นครั้งนึง
ครับ
ผมคิดประมาณนี้นะฮะประมาณนะครับ
ครับ ครับแล้วท่านลองอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆหรือจะแนะนำวิธีการดูแลดีๆด้วย RD2551 นี้กับเกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่ได้รับชมที่ช่องท่านกรยังไงบ้างฮะ
ก็ผมบอกว่า ท่านก็ยังไม่ต้องเนี่ยให้ลองซื้อสักขวดหนึ่ง ไปทดลองใช้ดูนะครับนะถ้าดีก็ ต้องว่าดีนะครับถ้าไม่ดีก็ไม่ดีต้องวางตัวเป็นกลางก่อนนะครับเพราะผมเนี่ย ผมบอกผมใช้อย่างเดียวจริงๆผมก็ยืนยันนะครับว่าผมไม่มีอย่างอื่นพิเศษอย่างอื่นไม่มีนะครับ
ครับ
เวลาผมพ่นยาพ่นอะไรผมก็เอา RD2551 ของดร.กรผสมไปพ่นไปไม่ต้องเสียเวลานะครับ ส่วนจะมีเพราะผมไม่มีข้อเปรียบเทียบนะเพราะผมใช้ดีแล้วผมก็ไม่อยากเสี่ยงตัวอื่น ก็มีหลายฝ่ายแนะนำตรงนี้ผมบอก ผมใช้ตัวนี้ดีแล้วผมก็ยังไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่า เหมือนคนเราอ่ะเคยกินอาหารประเภทนี้อร่อยแล้วก็ เขาตอบสนองแล้วนะผมก็ไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับขั้นตอนนี้จะเป็นการตรวจสอบนะครับรัศมีนะครับของกิ่งนะครับ ว่า มีความกว้างขนาดไหนของต้นนี้นะครับเราการตรวจสอบแล้วค่าออกมาที่เท่าไหร่ครับ ได้ค่า 3.8 เมตรนี่ก็คือเป็นค่าตัวเลขที่วัดออกมานะครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับในครั้งก่อนนี้นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็ทำการบันทึกเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ 3.7 นั่นหมายถึงข้างละเพิ่มขึ้นมา 0.5 เมตรนะครับข้างละโดยประมาณ 0.5 เมตรก็มีความเจริญเติบโตนะครับเป็นระยะที่ดีสมบูรณ์นะครับส่วนความสูงครับความสูงของต้นครับ ก็น่าจะประมาณ 5 เมตรนะครับ คราวที่แล้วน่าจะอยู่ประมาณ 4 เมตรเศษๆนะครับวันนี้ก็มีการที่เจริญเติบโตขึ้นไปนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการที่จะผสมน้ำยา RD2551 นะครับอัตราส่วนนะครับ น้ำ 200 ลิตรนะครับ
200 ลิตรต่อ
ครับ ต่อ RD 500 ซีซีคือ 1 ขวด
1 ขวดนะครับ
นะครับผม ก็เป็นการใช้กับโดรนนะครับจะมีความเข้มข้นเพราะโดรนนี้จะพ่นเป็นละอองฝอยมาแบบ เป็นละอองละเอียดมากนะครับ สูตรนี้ท่านดร.กรได้ คิดวิเคราะห์วิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นสูตรที่เหมาะสมนะครับกับการใช้กับการบินโดรนนะครับ
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกล่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย